เมนูเด็ดขาหมูเบตงต่างจากที่อื่นไม่ได้ใช้เครื่องพะโล้เอาส้มแขกปรุงรสให้มีความเปรี้ยวนิดนึงครบรสเปรี้ยวเค็มแล้วก็หวานวิกฤตโควิดไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องมาเปิดร้านอาหารตอนนั้นเครียดท้อแต่ปัญหามีไว้แก้สู้ต่อไปจองยุกยินเป็นชื่อของคุณแม่หุ้นส่วนเราเป็นคนเบตงขาหมูเป็นสูตรของคุณแม่เมนูเด็ดของเราขาหมูเบตงเป็นขาหมูที่แตกต่างจากที่อื่นไม่ได้ใช้ตัวเครื่องพะโล้เลยเค็มหวานมาจากตัวเครื่องปรุงของทางร้านที่เรามาคั่วก่อนเพื่อให้เกิดความหอมน้ำตาลเราใช้น้ำตาลโตนดความแตกต่างเอาส้มแขกเอามาปรุงรสให้มีความเปรี้ยวนิดนึงครบรสเปรี้ยวเค็มแล้วก็หวานเนื้อของขาหมูเราจะตุ๋นให้ข้างในฉ่ำไม่เละจนเกินไปตัวหนังจะออกเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆเด้งนุ่มตุ๋นใหม่ทุกวันพริกน้ำส้มมาจากพริกชี้ฟ้าเหลืองหอมหวานสีสันสดใสทานคู่กันเพิ่มความอร่อยตัดเลี่ยนได้ดีมากก็จึงมีเมนูอื่นๆจะมีความหลากหลายมีผัดชะอมข้าวหน้าหม่าล่าบะหมี่หม่าล่าเต้าหู้หม่าล่าของเราจะไม่เหมือนทั่วไปเพิ่มความหอมด้วยฮาวาเจียวจะให้รสสัมผัสที่ชาเมนูซุปเปอร์ขาหมูจะทำออเดอร์ต่อออเดอร์โขลกเครื่องบีบมะนาวสดรสชาติเปรี้ยวแซ่บเริ่มต้นจากวิกฤตโควิดล็อกดาวน์ครั้งแรก ยี่สิบ ปีนี้ทำงานด้านวิชาการไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องมาเปิดร้านอาหารหุ้นส่วนเราเชฟยุ่นเป็นเชฟช่วยกันคิดว่าขายออนไลน์ละกันขายออนไลน์กระแสตอบรับดีมากเราก็เชื่อว่ามีหน้าร้านลูกค้าเราจะเพิ่มมากขึ้นด้วยเปิดเป็นหน้าร้านขึ้นมาปัญหาก็มีเยอะตั้งแต่รับลูกค้าทันไหมลูกจ้างจ้างเท่าไหร่จัดครัวจัดยังไงเตรียมวัตถุดิบไว้เยอะแค่ไหนตอนนั้นเครียดท้อแต่ปัญหามีไว้แก้สู้ต่อไปทางแก้เดี๋ยวเราก็ต้องศึกษาหาข้อมูลเพิ่มก็ search อินเทอร์เน็ตเลยเจอเพจ makrohorecaacademy คอร์สหนึ่งที่ชอบเป็นคอร์สของเชฟวิลแมนลีอองจะมีเรื่องของการจัดครัวมันจะไม่เกิดการไขว้กันระหว่างเชฟจะคล่องตัวมากขึ้นการเก็บวัตถุดิบรักษาวัตถุดิบผักเข้ามาจากตลาดมีความร้อนระอุต้องมาทำให้มันเย็นก่อนแช่น้ำคืนความสดแล้วค่อยเก็บเข้าตู้เย็นความรู้เต็มเลยมันเป็นความรู้ออนไลน์ฟรีๆที่ทุกคนสามารถเข้าไปเลือกไปดูให้เหมาะกับเราได้เอามาใช้ได้จริงในร้านค้าเราอีกช่องทางหนึ่งทางร้านเราเนี่ยก็ไปฝากร้านกับ MHA รีวิวฝ่าวิกฤตทำให้ร้านเราเป็นที่รู้จักก็เพิ่มช่องทางการขายของเราด้วยค่ะอยากขอเชิญชวนเพื่อนๆร้านอาหารหรือบุคคลทั่วไปที่มีความสนใจหาความรู้เรื่องของการจัดการร้านอาหารจากคอร์สออนไลน์ของ makrohorecaacademy สมัครเข้าไปเรียนรู้ได้อย่างฟรีๆถ้าลูกค้าอยากจะทานอาหารที่อร่อยมีคุณภาพมีความหลากหลายขอเชิญมาทานที่ร้านจองยุกยินขาหมูเบตงตรงข้ามซอยเพิ่มสินสามสิบแปดมีทางหน้าร้านออนไลน์แล้วก็ Delivery ติดตามร้านได้ที่เพจจองยุกยินขาหมูเบตงเชิญเลยค่ะ